ในขณะที่ประเทศไทยของเรากำลังได้รับความสนใจจากชาวต่างชาติจำนวนมาก แต่ก็มีชาวต่างชาติบางคนที่หลังจากที่เขามาอยู่ที่ประเทศไทย เขากลับบอกว่าเขาเกลียดการใช้ชีวิตในประเทศไทย ว่าแต่เรื่องราวจะเป็นอย่างไรมารับชมกันได้เลยครับ แต่ก่อนไปรับชมทางช่องต้องขอขอบคุณข้อมูลจากต้นคลิปด้วยนะครับ สวัสดีครับ ชายคนนี้คือหนึ่งในชายชาวอเมริกันที่เดินทางมายังเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพื่อตามหาประเทศที่สามารถเป็นสถานที่ทำงาน และเป็นที่อยู่อาศัยได้ในเวลาเดียวกัน คุณเวสคือชายชาวจีนสัญชาติอเมริกัน คุณเวสได้ทำคลิปเล่าประสบการณ์ของเขาในประเทศไทย พร้อมทั้งบอกถึงสิ่งที่เขาไม่ค่อยชอบเอาเสียเลยในประเทศไทย ซึ่งในประเด็นที่เขาพูดในคลิปนั้นก็ค่อนข้างน่าสนใจ เพราะในคลิปของเขาเขาได้มีการบอกว่าผู้คนที่มาจากโลกตะวันตกหรือยุโรปส่วนใหญ่ หลังจากที่พวกเขามายังประเทศไทย พวกเขามักจะทำคลิป และพูดเกินจริงที่ว่าชีวิตในประเทศไทยนั้นดีกว่าอเมริกา เขารู้สึกว่าคนเหล่านั้นพวกเขาพูดเกินจริง และขายฝันเกินไป เพราะหลังจากที่เขาได้ลองใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทยด้วยตัวเองสักระยะหนึ่ง เขาก็พบว่าประเทศไทยไม่เหมาะสำหรับการอยู่ระยะยาว แต่ว่ามันก็มีข้อดีอยู่บ้างสำหรับข้อดีที่เขามองเห็นในประเทศไทยก็คือค่าครองชีพถูก ค่าเช่าในประเทศไทยถูกกว่าที่อเมริกาถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประเทศไทยมีร้านอาหารที่ดีที่สุดในโลก และยังเป็นสวนอาหารขนาดใหญ่ที่มีอาหารหลากหลายให้เลือกทาน ที่นี่เป็นสวรรค์สำหรับคนที่ชอบอาหารเอเชีย อีกทั้งราคามันก็ไม่แพง คนไทยคือคนที่ดีที่สุดที่เขาเคยเจอมา อีกทั้งวัฒนธรรมที่นี่มันก็ให้ความผ่อนคลายและสบายมาก ซึ่งเขาคิดว่าที่คนไทยเป็นแบบนี้อาจจะเป็นเพราะรากเหง้าชาวพุทธที่พวกเขาส่งเสริมวิถีชีวิตที่เงียบสงบ และพวกเขาก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี โดยรวมมันปลอดภัยมาก สำหรับเชียงใหม่เขารู้สึกว่ามันเป็นเมืองที่ปลอดภัยที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ระหว่างที่เขาเดินอยู่ในประเทศไทยเขาก็ไม่รู้สึกกลัวหรือกังวลว่าจะมีใครมาปล้นเขาเลย อีกทั้งประเทศไทยก็ยังมีชายหาดที่สวยงามให้เยี่ยมชม สำหรับผู้ที่ชื่นชอบชายหาดและอากาศเขตร้อน และสำหรับใครที่ชอบการต่อสู้ ที่นี่ก็มีการเปิดสอนศิลปะการต่อสู้ในแบบฉบับของมวยไทยอีกด้วย และการนวดแผนไทยก็สุดยอดมาก มันเป็นการนวดที่เห็นผลจริง เขาคิดว่าประเทศไทยเป็นหนึ่งในสถานที่ที่ดีที่สุดในการเยี่ยมชม แต่ไม่ใช่สำหรับการอยู่อาศัยในระยะยาว เขาพบว่าปัญหาหลักในการอยู่ในประเทศไทยของเขาก็คือโครงสร้างพื้นฐาน ในประเทศไทยไม่มีระบบขนส่งสาธารณะที่ดี แม้ในกรุงเทพมหานครจะมีรถไฟฟ้าใต้ดิน แต่มันก็ไม่ได้ครอบคลุมเท่ากับระบบรถไฟใต้ดินบางแห่งในยุโรป สำหรับเขาเขาชอบที่จะนั่งแท็กซี่โมโตมากกว่า เพราะการเดินทาง สาม สิบถึงสี่สิบ นาทีในประเทศไทยมันอาจจะทำให้อึดอัดได้ หรือถ้าได้นั่ง Uber ในกรุงเทพเขาก็รู้สึกว่าบ่อยครั้งการจราจรที่นั่นมันก็แย่มาก เขายอมรับว่าการจราจรที่เลวร้ายที่สุดในโลกคือเวียดนาม แต่ในประเทศไทยมันก็แย่มากเช่นกัน และโดยทั่วไปแล้วในกรุงเทพก็ค่อนข้างสกปรก และเขารู้สึกว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ส่วนใหญ่รวมถึงฟิลิปปินส์เวียดนามและไทย เมื่อเขาอยู่ที่นี่เขามักจะหายใจลำบากเนื่องจากมลพิษทางอากาศ สภาพอากาศชื้น รวมถึงก๊าซและฝุ่น เพราะแบบนี้มันเลยทำให้เขามีช่วงเวลาที่แย่ อีกอย่างในประเทศไทยก็ไม่มีน้ำประปาที่ดื่มได้ ทั้งที่ในประเทศโคลัมเบียและที่ต่างๆส่วนใหญ่ที่นั่นน้ำประปาสามารถดื่มได้ เมื่ออยู่ในประเทศไทยเขาจะต้องซื้อน้ำบรรจุขวดจำนวนมาก และการเดินทางไปยังเมืองต่างๆในประเทศไทยก็ต้องเดินทางโดยการใช้รถประจำทางเท่านั้น หรือไม่ก็ต้องขึ้นเครื่องบิน เพราะที่นี่ไม่มีรถไฟดีๆให้เลือกใช้บริการมากมายอย่างในยุโรป ในประเทศไทยผู้คนแออัด อีกทั้งยังมีเสียงรบกวนมากมาย เขาคิดว่าเชียงใหม่สงบกว่าเมืองชายหาดและกรุงเทพ ที่นั่นมันวุ่นวายเกินไปสำหรับเขา และโดยส่วนตัวเขาไม่สามารถทนกับสภาพแวดล้อมแบบนั้นได้และอีกหนึ่งความยากลำบากที่เขาพบเจอเมื่อเขาอยู่ในประเทศไทยก็คือ เขารู้สึกว่าเขาถูกผู้คนดูถูกดูแคลนจากความแตกต่างทางวัฒนธรรม ทั้งที่เขาเป็นคนเอเชียแต่เขาก็รู้สึกเหมือนเป็นคนนอก มันไม่ใช่ทุกคนจะรู้สึกแบบนี้ แต่นี่มันคือสิ่งที่เขาพบเจอ แม้ว่าประเทศไทยจะเป็นสถานที่ที่ดีสำหรับทุกคน เพราะว่าโดยทั่วไปแล้ว คนไทยให้การต้อนรับ และยอมรับวัฒนธรรมผู้อื่นอย่างมาก แต่อย่างไรก็ตามเขาไม่สามารถเป็นส่วนหนึ่งของคนไทยได้ แม้ว่าเขาจะสามารถกลมกลืนเข้ากับที่นั่นได้ค่อนข้างดี แต่สุดท้ายเขาก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนนอกเสมอ ความรู้สึกแบบนี้ไม่ได้อยู่เพียงแค่ในประเทศไทย แต่มันเป็นปัญหาของเด็กอพยพจำนวนมากที่ต้องเผชิญ เพราะงั้นเขาจึงรักประเทศโปแลนด์มากกว่าสำหรับการใช้ชีวิตอยู่ในระยะยาว ในกรุงเทพมหานครผู้คนจำนวนมากอาจพูดภาษาอังกฤษได้ แต่ส่วนใหญ่แล้วคนไทยโดยทั่วไปพวกเขาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้สำหรับพื้นที่ท่องเที่ยวผู้คนพูดภาษาอังกฤษได้แค่สำหรับการสื่อสารกับนักท่องเที่ยวเท่านั้น มันเป็นวลีพื้นฐาน แต่ถ้าคิดจะอาศัยอยู่ในประเทศไทยระยะยาวเขารู้สึกว่าภาษาก็เป็นหนึ่งในอุปสรรค เพราะถ้าไม่พูดภาษาท้องถิ่น คุณก็จะได้รับมุมมองการใช้ชีวิตที่นั่นเพียงผิวเผินเท่านั้น แต่สำหรับใครที่คิดที่จะเกษียณในประเทศไทยเขาคิดว่าการเรียนรู้ภาษาและการบูรณาการตัวเองให้เข้ากับวัฒนธรรมเป็นสิ่งที่ควรทำ และอีกหนึ่งสิ่งที่เขาคิดว่าประเทศไทยไม่เหมาะกับเขาก็เพราะว่าสิ่งที่ดึงดูดใจที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยคือการท่องเที่ยวทางเพศที่คล้ายคลึงกับโคลัมเบียมาก แต่มันต่างจากโคลัมเบียตรงที่ประเทศไทยดึงดูดนักท่องเที่ยวทุกประเภท ในประเทศไทยมีการท่องเที่ยวแบบครอบครัว แบ็คแพคเกอร์จำนวนมาก และมีผู้ชายจำนวนมากที่ไปที่นั่นเพื่อการท่องเที่ยวทางเพศ ในมุมมองของเขาเขาคิดว่าผู้หญิงไทยไม่ได้น่าดึงดูดเป็นพิเศษ เขารู้สึกว่าผู้หญิงที่น่าดึงดูดที่สุดมักจะเป็นผู้หญิงทำงาน ประเทศไทยไม่ใช่ตัวเลือกที่ดี เพราะประเทศไทยมีอัตราการนอกใจสูงที่สุดแห่งหนึ่งของโลก และนี่ก็เป็นเพียงความชอบส่วนตัวของเขา และเขาไม่ใช่แฟนตัวยงของอากาศร้อนชื้น เขาชอบอากาศหนาว เขาชอบอุณหภูมิ ศูนย์องศาเซลเซียสตลอด สามสิบ วันมากกว่า เดือนแรกของเขาในประเทศไทยมันผ่านไปอย่างยากลำบาก เขาพบกับปัญหาผิวมากมาย อีกทั้งในประเทศไทยยังมีปัญหาเรื่องฤดูกาลเผาไหม้อีกด้วย ในเชียงใหม่ฤดูกาลเผาจะยาวนานเป็นเวลา สี่ถึงห้า เดือนต่อปี ทำให้อากาศที่นั่นไม่สามารถหายใจได้ เพราะอากาศมีการปนเปื้อนสูง สำหรับเขาเขาคิดว่าในประเทศไทยเชียงใหม่เป็นเมืองเดียวที่เขาคิดจะอยู่ในระยะยาว เพราะมันเข้ากับความรู้สึกของเขา แต่ท้ายที่สุดแล้ว เขาก็พบว่าเขาชอบการอยู่ในสถานที่ที่มีสี่ฤดูกาลมากกว่า เขาชอบที่จะแต่งตัวให้เหมาะกับสภาพอากาศที่แตกต่างกัน เพราะเขารู้สึกว่าชีวิตมีความไดนามิกมากขึ้น เขาคิดว่าประเทศไทยเป็นสถานที่ที่เรียบง่ายเกินไป จนมันทำให้เขาสูญเสียแรงบันดาลใจมากมายที่อยากจะทำงานและผลักดันตัวเอง เขาคิดว่ามันเป็นสถานที่ที่ดีสำหรับการเกษียณอายุมากกว่า แต่ถ้าสำหรับคนที่อายุน้อย ประเทศไทยอาจจะไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีที่สุด ตอนนี้เขาไม่เห็นภาพตัวเองอาศัยอยู่ในเมืองชายหาดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพราะชายหาดที่เขาชื่นชอบตอนนี้มันแย่มาก หลังจากที่เขาอยู่ที่นั่นประมาณเดือนละหนึ่งครั้ง เขาก็อยากกลับสู่ชีวิตปกติเขารู้สึกว่ามันน่าเบื่อ การไปชายหาด ไปบาร์ แช่ตัวในสระว่ายน้ำโรงแรมบางแห่งในพัทยา มันเป็นเพียงการปาร์ตี้ในการท่องเที่ยวทางเพศเท่านั้น ในกรุงเทพเขามีเพื่อนหลายคนที่พวกเขาเคยอาศัยอยู่ที่นั่น พวกเขาอยู่ที่นั่นเพียงแค่ชั่วครั้งชั่วคราว เพราะพวกเขาสนุกกับค่าครองชีพที่ถูก มันไม่ใช่เพราะพวกเขาอยากทำธุรกิจที่นั่นจริงๆ ฉันรักประเทศไทย และจะกลับไปที่นั่นอีกครั้ง แต่ถ้าพูดตามตรงเวียดนามเป็นประสบการณ์ที่ดีกว่ามากสำหรับฉัน และนี่ก็คือความรู้สึกและประสบการณ์มุมมองของคุณเวสที่มีต่อประเทศไทยของเรานะครับ จากนี้เราลองมาฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติท่านอื่นกันบ้างนะครับ ว่าพวกเขาแสดงความคิดเห็นต่อมุมมองของคุณเวสอย่างไรกันบ้าง เรามาเริ่มกันที่ความเห็นแรกกันก่อนเลยครับ ความคิดเห็นนี้เขาบอกว่าดูเหมือนว่าประสบการณ์ส่วนใหญ่ของคุณในประเทศไทยจะอยู่แค่ในกรุงเทพและบริเวณชายหาดเท่านั้น นั่นไม่ใช่ทั้งหมดของประเทศไทย ฉันอาศัยในเมืองเกษตรกรรมเล็กๆทางตอนเหนือที่จังหวัดเชียงใหม่ มันเป็นวิถีชีวิตที่ยอดเยี่ยมมาก อีกความเห็นนะครับ เขาบอกว่าสิ่งที่คุณพูดเกี่ยวกับประเทศไทยเป็นเหตุผลเดียวกันกับที่ผู้ชายเอเชีย และแม้แต่ผู้หญิงหลายคนบอกว่าพวกเขาไม่ชอบประเทศไทย โดยเฉพาะด้านโครงสร้างพื้นฐาน สภาพอากาศ สภาพแวดล้อมที่แออัด ชาวเอเชียจำนวนมากพวกเขาชอบอาศัยอยู่ในประเทศตะวันตกอย่างในยุโรปหรืออเมริกา บางทีสิ่งที่คุณพูดถึงอาจจะมาจากมุมมองของคนเอเชีย เพราะว่าคุณมาจากการเลี้ยงดูแบบเอเชีย ฉันเคยได้ยินหลายสิ่งที่คุณพูดถึงในวิดีโอนี้มาก่อน โดยเฉพาะจากเพื่อนชาวเอเชีย แต่ฉันกลับรักประเทศไทย ฉันชอบอยู่ท่ามกลางผู้คนที่เป็นมิตร ฉันชอบอากาศในประเทศไทย เพราะเมืองของฉันในอเมริกาอากาศหนาว และฉันรู้สึกเบื่อหน่ายกับอากาศหนาวมาก ฉันก็ไม่ชอบคนเยอะเหมือนกัน แต่อย่างไรก็ตาม ฉันไม่รังเกียจฝูงชนในประเทศไทย เพราะในฝูงชนนั้นฉันสามารถเห็นผู้หญิงสวยๆมากมาย และผู้คนส่วนใหญ่พวกเขาใจดี และมีแต่ทำให้สิ่งแวดล้อมมีชีวิตชีวามากขึ้น ซึ่งต่างจากเมืองของฉันที่น่าเบื่อ และแทบไม่มีผู้คนอยู่เลย ในการเดินทางในอเมริกา ฉันจำเป็นต้องมีรถยนต์เพื่อสัญจรไปมา แต่ในเอเชียฉันสามารถเดินไปยังที่ที่ฉันต้องการไปได้ หรือคุณจะใช้จักรยาน หรือนั่งแท็กซี่ได้อีกทั้งค่าโดยสารที่นี่ก็มีราคาไม่แพง ฉันไม่คิดว่าผู้หญิงไทยจะดูแย่ขนาดที่คุณพูด ผู้หญิงจำนวนมากในเอเชีย มีความเป็นผู้หญิงมากกว่าผู้หญิงจากโลกตะวันตกมาก พวกเธอมักจะให้ความร่วมมือ ให้การสนับสนุนและเต็มใจที่จะเรียนรู้พวกเธอเก่งในการปรับตัว ฉันชอบผู้หญิงในเอเชียมากกว่า ถ้าฉันจะแต่งงาน ฉันอยากแต่งงานกับผู้หญิงจากประเทศในเอเชียมากกว่า ความเห็นต่อไปนะครับ เขาบอกว่าฉันอาศัยอยู่ในประเทศไทยเป็นเวลาหนึ่งปีและไปทั่วประเทศ ฉันไม่เคยรู้สึกเหมือนเป็นคนนอกในประเทศไทย ฉันเป็นสัตวแพทย์ของกองทัพบก ฉันเลยไม่รังเกียจสิ่งสกปรก คนไทยทุกคนพวกเขายอมรับฉัน ตอนนี้ฉันอยู่ที่ญี่ปุ่นได้สามสัปดาห์แล้ว และฉันแทบรอไม่ไหวที่จะได้กลับไปที่ประเทศไทย ฉันเองก็เคยไปที่โปแลนด์เหมือนกัน ที่นั่นเป็นประเทศที่น่าเหลือเชื่อ ฉันวางแผนที่จะไปที่นั่นอีกครั้งในปลายปีนี้ฉันเข้าใจว่าทำไมคุณถึงไม่ชอบประเทศไทย คุณดูมีระดับเกินไปสำหรับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อีกความเห็นนะครับ ความเห็นนี้เขาบอกว่าฉันจะเห็นด้วย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของสิ่งที่คุณพูด ความร้อน มลพิษการจราจร และฤดูการเผาไหม้ในภาคเหนือมันไม่ดี แต่อาหารวัฒนธรรมความปลอดภัยแหล่งช้อปปิ้ง อพาร์ตเมนต์ราคาถูกนั้นยอดเยี่ยมมาก อีกความเห็นนะครับ เขาบอกว่าฉันอยู่ที่นี่มาได้หนึ่งปีครึ่งแล้ว หลังจากมาที่นี่ต่อเนื่องถึง สิบสอง ปี ฉันรักคนไทย และฉันเชื่อฟังกฎเกณฑ์และวิธีที่พวกเขาเคารพพระภิกษุ ฉันลองใช้ชีวิตที่นั่นและทานอาหารของพวกเขา แน่นอนว่าคนไทยแตกต่างจากฉัน และฉันก็ถูกเลี้ยงดูมาในแบบของเรา ฉันไม่พยายามบังคับ หรือเอาแต่พูดว่าถ้าเราอยู่ในประเทศของเรา เราจะไม่ทำอย่างนั้น หรือประเทศของเราดีกว่าฉันสนับสนุนประเทศนั้นอย่างละเอียดถี่ถ้วน และฉันพยายามทำสิ่งต่างๆในแบบที่คนไทยปฏิบัติ ประเทศไทยเป็นประเทศที่ทันสมัยมาก และล้าหลังมากในเวลาเดียวกัน แต่มันก็ใช้ได้ สหราชอาณาจักรเป็นสิ่งที่เรารู้ว่ามันล้ำหน้ากว่านิดหน่อย และฉันคือคนอังกฤษ เพราะงั้นฉันจึงทิ้งความเป็นชาวอังกฤษของฉันก่อนที่จะไปประเทศไทย ที่นี่ตอนนี้มันกำลังได้รับความนิยมในโลกสมัยใหม่และพวกเขายังคงรักษาเอกลักษณ์ดั้งเดิมของพวกเขาเอาไว้อย่างชาญฉลาด ความเห็นต่อไปนะครับ เขาบอกว่าฉันอาศัยอยู่ในจังหวัดอุดรธานีและฉันรักที่นี่ที่ที่ฉันอยู่ตอนนี้ ผู้คนพวกเขาเป็นคนดีมาก และเมืองนี้ก็มีทุกสิ่งที่ฉันต้องการ ความเห็นต่อไปนะครับ เขาบอกว่าฉันรักประเทศไทยอย่างแท้จริง เพราะพวกเขามีตัวเลือกการคมนาคมที่ดี ประเทศของฉันในยุโรปไม่มีรถไฟฟ้าใต้ดิน รถบัสก็แย่และหายากมาก แถมมีราคาแพง ทุกคนต้องจ่ายเงินหนึ่งในสามของรายได้เพื่อเป็นเจ้าของรถยนต์มันแย่มาก อีกความเห็นนะครับ เขาบอกว่าหากคุณเปรียบเทียบเมืองอย่างกรุงเทพกับเมืองในอเมริกาเหนือ คุณจะเห็นว่ากรุงเทพเป็นเมืองที่สามารถเดินได้มากที่สุด ฉันมาจากบาร์เซโลนา และฉันย้ายไปเม็กซิโกที่เมืองชายฝั่งเล็กๆที่นั่น ฉันต้องขับรถเพื่อไปที่ต่างๆ เพราะงั้นกรุงเทพเป็นสวรรค์แห่งการเดินอย่างแท้จริง และนี่ก็คือเรื่องราวที่แอดนำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะครับ คุณผู้ชมคิดว่าสิ่งที่คุณเวทพูดถึงประเทศไทยในคลิป ถูกหรือผิดอย่างไรบ้าง ลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความเห็นที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ